รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เราจึงมุ่งรักษาสมดุลในทุกสิ่งที่ทำเสมอ สร้างความมั่นคงทางพลังงาน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่เวทีโลก พร้อมดูแลสิ่งแวดล้อม และดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Energy Time ค่ะ อยู่กับเราสองคนดิฉันดลดีชัยสมบัติค่ะ
ค่ะดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกัญญา
สวัสดีค่ะคุณดลดีแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
อ่ะวันนี้กลับมาเจอเจอกันอีกหนึ่งวันนะคะ อย่าลืมติดตามข่าวสารทางด้านพลังงานดีๆนะคะ กับ Energy Time Online แล้วก็ Thai News Online ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกช่องทางนะคะอืม
ค่ะ
มาเป็น top fan ของเรากันนะคะติดตามกันตลอดนะคะ
ใช่ค่ะ
อืมอ่ะวันนี้มีเรื่องของพลังงานดีๆมาฝากอีกแล้วคุณกัญญา
ในสุดของภาคเอกชนบ้างเนาะคะเพราะว่าช่วงนี้เองเนี่ย
อ่า ต่อเนื่องต่อเนื่องเนาะ
อ่าใช่ เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีความตึงเครียดเนาะ
ค่ะ
ในเขตตะวันออกกลางนะคะก็มีความรุนแรงมากขึ้น
อืม อืม
และหลายคนก็จับตามองว่าเอ๊ะสถานการณ์
กังวลกังวลว่ามันจะบานปลายอืม
เนาะมันจะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าล่าสุดเนี่ยกระทรวงพลังงานก็บอกว่าออกมายืนยันแล้วเนาะ
มีน้ำมันหกสิบสองวัน
เพียงพอใช่ไหม
<laughs> นะคะ
ค่ะ แต่ในขณะที่ทางกลุ่มบริษัทปตทจำกัดมหาชนเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นบริษัทใหญ่ทางด้านพลังงานเนาะก็จับตามองตรงนี้เหมือนกันนะคะ
อืม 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 อืม
โดยคุณคงกระพันธ์อินทรแจ้งประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทปตทจำกัดมหาชนนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ก็บอกว่าทางกลุ่มปตทเองเนี่ยก็จับตาสถานการณ์เรื่องของความตึงเครียดในตะวันออกกลางเหมือนกัน
อืมอย่างใกล้ชิดเลยแหละอืม
อืม ใช่ เพราะว่ามันทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยพุ่งสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กลัวว่าเหตุการณ์นั้นจะบานปลาย
อืม
ถ้าหากว่าทางอิหร่านเองเนี่ยปิดช่องแคบฮ
ฮอร์มุส
อร์มุส
อือฮึ
ใช่ ราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะพุ่งขึ้นไปถึง สองร้อย เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลก็ได้
แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงนะตอนนี้ยังไม่ถึงร้อยเหรียญ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงอันนั้นคือกรณีที่เขาปิดช่องแคบใช่ไหมอืม
อืม อืมตอนนี้ยังไม่ถึงร้อยเหรียญนะอืม
ค่ะซึ่งแน่นอนว่าทางปตท.เองเนี่ยก็ติดตามสถานการณ์นี้แล้วก็มีการวางแผนรับมือกับปัจจัยลบที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
อืม แต่สัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนนะ ราคาขายปลีกน้ำมันไม่ได้เลยนะ
โอ้โหขึ้นแบบ
ปรับขึ้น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 เลย
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าคือปตท.ก็บอกว่าเหมือนกระทรวงพลังงานแหละ
อืม
จะทำไงก็ได้ไม่ให้พลังงานเนี่ยขาดแคลน
อืม อือฮึอือฮึ
ใช่ไหมอ่าค่ะ โดยได้มีการสำรองน้ำมันนะคะ แล้วก็มีการ
อืม
จัดหาน้ำมันดิบเนี่ยจากหลายแหล่งนะ ผ่านบริษัทปตท.เทรดดิ้งแล้วก็บริษัทอื่นๆด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าก็ยังมีธุรกิจที่อาจจะได้รับอานิสงส์
อ่ามันต้องมีทั้งดีและไม่ดี
จากราคาน้ำมันดิบ ใช่ ก็อย่างเช่นธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียมนะคะ
อืม
ธุรกิจโรงกลั่นน้ำมัน
อันนี้ดี
อันนี้ดีอ่ะ
เพราะว่าถ้าราคาน้ำมันขึ้นก็ยอดขายดีราคาดีอืม
เขาก็ขึ้นตามไปนะแต่ว่าก็ยังมีธุรกิจที่ได้รับผลกระทบเชิงลบ
อ่า
อย่างเช่นธุรกิจปิโตรเคมี ธุรกิจไฟฟ้า
เพราะว่าต้นทุนวัตถุดิบอาจจะสูงขึ้น
สูงขึ้น
อืมเพราะมันไปกระทบราคาก๊าซด้วยไง
ใช่ ใช่ค่ะ ต้นทุนก็สูงขึ้นเนาะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ
อ่า อือฮึ
ทางปตท.เองเนี่ยเขาก็มีนโยบายสร้างความเข้มเข้มแข็งนะคะ
เข้มแข็ง
ภายในองค์กรเนาะ
อืมอืม
ก็มีการมองหาพันธมิตรนะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยเข้ามาร่วมถือหุ้นด้วยในบริษัทปตท.ที่ไม่ชำนาญ
ค่ะ อืม อืม
อันไหนไม่ชำนาญ ดึงพันธมิตรเข้ามา
หรือ
หรือ
ขายทิ้ง
<laughs> ตัดขายออกไปเลยใช่ไหม
อ่า
ขายออกไปเลยเนาะ เพราะว่าจะเป็นการทุ่มเทสรรพกำลังนะคะ
อ่า
ไปทำธุรกิจอื่นที่มีเป้าหมายที่มีอนาคตดีกว่า
อืม มีอนาคตที่ดีกว่า
อันนี้เริ่มเห็นเขาตัดขายอะไรไปบางอย่าง อาจจะกำลังพิจารณา
เออ มี มีปิดไง มีปิดเท็กซัสชิคเก้นใช่ไหมของ
อืม
โออาร์
อ่าใช่ อันนี้หลายๆคนก็เสียแบบเสียดายนะ
อ่า เพราะว่าคุณรู้ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งใน
ค่ะ
เอ่อเท็กซัสชิคเก้นเนี่ยที่ดิฉันชอบมากเลย
อ่า คืออะไรคะ
ขนมปังบิสกิต
อ่าอันนี้หลายๆคนก็พูดถึงนะ
อ๋อบิสกิตอือหือคือแบบ
ใช่ใช่
เสียดายมากอร่อยไก่ก็โอเคอะไรอย่างนี้ก็โอเค
ใช่แต่อาจจะแบบ
แต่บิสกิตนี่คืออาจจะ
ไม่ได้รับความนิยม
เออใช่เพราะว่าบ้านเราแข่งขันรุนแรงไงแล้วก็ไก่มีหลายยี่ห้อ
ใช่ หลายยี่ห้อ แล้วก็ มีเจ้าตลาดอยู่เนาะ
อ่า อ่าค่ะ
อ่านอกจากนี้เองนะคะ ก็ยังมีการเปิดโอกาสนะคะ เปิดกว้างเลยนะคะ
อืม
ให้พันธมิตรเนี่ยเข้ามาร่วมถือหุ้น
อืม
ในธุรกิจปิโตรเคมี และก็การกลั่นนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนนะคะ
อ่าไหนว่าลงกันดี
ก็เปิดกว้าง อาจจะได้เอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นเพิ่มเติมมา ซึ่งไทยออยล์เนี่ยปตท.ถือหุ้นอยู่
<laughs>
สี่สิบห้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อ่า
บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า จี ซี นะคะ
ค่ะ
ปตท.ถือหุ้นอยู่ สี่สิบห้าจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อือหือ
บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชนนะคะ ปตท.ถือหุ้นอยู่ สี่สิบห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์
นี่สี่สิบห้าหมดเลยนะเป็นเมื่อก่อนเป็นกลยุทธ์หรือเปล่าอืม
อืม ก็อาจจะเนาะ สี่สิบห้า เพิ่งสังเกตเหมือนกัน
อ่า
ว่าเท่าๆกันหมดเลย
อ่าอาจจะเป็นเรื่องของการบริหารเรื่องของ
ใกล้เคียงกัน อ่า
board seat เรื่องของ เอ่อ นโยบายอะไรแบบนี้อืม
ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เองเนี่ยจะเห็นว่า flagship ในกลุ่มปตทเนี่ยก็เริ่มมีการแบบว่าเริ่มออกมา take action กันละอ่าว่า
ก็เรียก take action แสดงให้เห็นแล้วว่าฉันทำแล้วนะ
ใช่ทำอะไรได้บ้างทำอะไรบ้างเนาะก็อย่างเช่นทางบริษัทปตทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือว่าปตทสผนะคะ
อืม อือหือ อืม
ก็มีการขายการลงทุนแหล่งปิโตรเลียมที่เม็กซิโกแล้วนะคะมีการจัดการการลงทุนให้มีความสำคัญกับธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียมในประเทศเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นไทยมาเลเซียแล้วก็ตะวันออกกลาง
อืม อืม อือหือ
นะคะอืม
อืม แล้วก็ทยอยขายประเทศที่ไม่ใช่ประเทศเป้าหมายออกไป
อืม
เช่นออสเตรเลีย
อ่ะ
แคนาดา บราซิล อะไรแบบนี้นะคะ
จริงๆออสเตรเลียเห็นมีเยอะเนาะก่อนหน้านี้เนาะปตทสผ
ใช่ แต่ว่า เอ่อ หลายแหล่งไม่ประสบความสำเร็จไง
อ๋อ
ผลิตได้น้อยเป็นแหล่งเก่าบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็อย่างเช่นพวก Cat and Maple ใช่ไหมคะ
อ่าใช่
อ่า แล้วก็อะไรนะ ก่อนหน้านี้จะมาออสเตรเลียอะไรสักอย่างตอนนั้นอืม
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่เนาะอ่ะก็อันไหนที่มองว่าก็เอาออกไป
อืม ใช่ ดิฉันกำลังดูอยู่นะ อย่างโมซัมบิกอะ
อ่า
โมซัมบิกอะ อ่า Area One อะ
อ่า
จะขายไหมอันนั้นอะ
อันน่าจับตามอง
คือมันเป็นแหล่งใหญ่มากนะ
ค่ะ
มันเป็นแหล่งก๊าซธรรมชาติใช่ไหม
อืม
แล้วก็เขาไปทำไอ้นี้ได้ แอล เอ็น จี ได้
อืม
แล้วประเทศไทยเนี่ย คือปตทเนี่ยเคยพูดคุยนะ
ค่ะ
ว่าถ้าแหล่งเนี้ยเอาแก๊สขึ้นมาใช่ไหมคะ เอาแก๊สขึ้นมาแล้วเอามาขายให้ประเทศไทยไหมอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการตกลงซื้อขายกันนะ ตอนนั้นนะคุยกันตั้งสองล้านกว่าตันนะคุณต่อปีต่ออะไรเนี่ย
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยโมซัมบิกเนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็นแหล่งใหญ่มาก
อืม
แล้วตอนที่เข้าไปซื้อหุ้นน่ะ คุณเชื่อไหม ปตทสผนี่ต้องเพิ่มทุนเลยนะ
จำได้ ใช่ใช่ค่ะตอนนั้น
ต้องเพิ่มทุนเลยนะเพื่อไปซื้อหุ้น
ค่ะ
แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคุณ
ใช่เพราะว่ามูลค่าการลงทุนเขาสูงไงเนาะ
อืม อืม รู้ไหมทำไมดิฉันเลสคำถามนี้ขึ้นมา
อืม
ตั้งคำถามนี้ขึ้นมา
อืม ค่ะ
เพราะพอเขาบอกว่าให้ความสำคัญในประเทศเป้าหมาย
อืม
ไทย มาเลเซีย ตะวันออกกลาง โมซัมบิกมันไม่ได้อยู่ใน
ไม่มี
area ที่เป็นเป้าหมายอ่ะ
<laughs> อ่า
แต่ว่ามันก็ไม่ได้อยู่ใน area ที่ไม่ใช่เป้าหมายด้วยแล้วมันออสเตรเลีย
ใช่
แคนาดา บราซิล
บราซิลอ่า
แต่โมซัมบิกอะก็อยู่ อยู่แอฟริกา
อืม
มันเป้าหมายหรือเปล่า
อาจจะยังทำอยู่แต่ว่าก็ยังไม่ได้พูดถึงยังไม่ได้
เนื่องด้วยพื้นที่
อืม
อาจจะไม่ใช่ประเทศเป้าหมาย
อ่าค่ะ
แต่ด้วยปริมาณปิโตรเลียมในแหล่งอะเป้าหมายแน่นอนมันมหาศาล
อ่า นะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้โมซัมบิกเนี่ยมีปัญหาความไม่สงบภายใน
ค่ะ
แล้วก็มันก็มีแบบกองกำลังไปป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆแหล่ง
อืม อืม
ใกล้ๆพื้นที่ที่เขาจะทำการผลิตเนี่ย
ค่ะ
มันต้องปิดอ่ะเข้าพื้นที่ไม่ได้ก็เป็นปีอะคุณ
อืม
เพิ่งเข้าไปได้เมื่อไม่นานนี้เอง
ไม่นานมานี้เองใช่ใช่ค่ะ
นะคะ เออ เพราะว่ารู้ไหมที่สนใจเรื่องนี้
อ่ะ
ถ้ามันมีขายขึ้นมา เงินมหาศาลเลยนะ
อืม
เงินมหาศาลเลยนะเออ
ค่ะอ่ะแต่ที่แน่ๆเนี่ยที่ปตทสผเนี่ยยังคงให้ความสำคัญนะคะ
อืม
แล้วก็ยังทำต่อไปนะคะ
อืม
ก็คือในเรื่องของโครงการดักจับและกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่า ซี ซี เอส ซึ่งเป็นตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเทรนด์
อือหือ เป็นโครงการที่สำคัญ
<laughs> ใช่เป็นเทรนด์ที่ทำกันเนาะ
เออ
เพราะว่าเป็นโครงการที่สำคัญนะคะที่ช่วยให้กลุ่มปตทเนี่ยจะสามารถบรรลุเป้าหมาย
อืม
Net Zero ได้ในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม
ก็คือ ไปจับ
อ่ะ
คาร์บอนจากกระบวนการผลิตโรงงานต่างๆ
นี่ก็
เอามาเก็บไว้ที่แหล่งอาทิตย์ซึ่งอยู่ในทะเลอ่าวไทย
อ่ะ ค่ะ
ในพื้นที่ที่เราขุดปิโตรเลียมขึ้นมาแล้ว
อ่ะ
แล้วมันเป็นกระเปาะที่ว่างเปล่าเราจะอัดกลับลงไปที่ใต้ดิน ซึ่งแบบโอ้โหเทคโนโลยีต้องสูงมากนะคุณ
อ่าก็นี่ไงบอกว่า
เงินลงทุนต้องสูงมาก
จะตัดสินใจขั้นสุดท้ายเนี่ยภายในสิ้นปีนี้
อืม
เพราะว่ามูลค่าการลงทุนถึง
อืม
หนึ่งจุดสี่สี่ หมื่นล้านบาท แต่ว่ากักเก็บคาร์บอนได้
อืม
หนึ่ง ล้านตันต่อปี อืม
อืมอืม
ก็ รอดูสิ้นปีนี้นะคะว่าตัดสินใจยังไงเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังมีโครงการ ซี ซี เอส นะคะ ที่แหล่งลังเรือบ้านนะคะ
อือหือ
ในมาเลเซียด้วยนะคะ เอส เค สี่หนึ่งศูนย์ บี นะคะอันนี้ก็อยู่ระหว่างการตัดสินใจลงทุนปีนี้เหมือนกัน
อือหือ ค่ะ ว่าจะทำไหมอ่า
เนาะอ่า ว่าจะทำไหมใช่
อืม
สามารถกักเก็บคาร์บอนได้ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านตันต่อปีนะคะ
อืม แล้วจริงๆ เมื่อเร็วๆเนี้ยสผ
อืม
ก็เข้าไปลงทุนไอโครงการ Sea Green Offshore Wind Farm นะ
ค่ะ
ที่สกอตแลนด์
อืม
เป็นโครงการพลังงานลมที่อยู่นอกชายฝั่งเสาเสาไว้ปักในทะเล
ค่ะ
ขนาดใหญ่อะนะ
อืม
ของสกอตแลนด์เนี่ยเอ่อกำลังการผลิต หนึ่งจุดหนึ่ง กิกะวัตต์ ใหญ่
ก็ใหญ่นะ
เออ
อ่ะ ไปดูอีกหนึ่งบริษัทนะคะ บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่า
อืม
โอ อาร์ นะคะ ก็อยู่ระหว่างการทบทวนแล้วก็ปรับปรุงการลงทุนนะคะ
อือหือ
โดยได้ยุติการลงทุนร้าน Texas Chicken ไปแล้วที่บอกเนาะอืม
อืมเก้าสิบเจ็ดล้านอ่ะสิบเก้าสิบเจ็ดแห่ง
เก้าสิบเจ็ดแห่ง
อืม
ก็ปิดไปเรียบร้อยแล้ว หลายๆคนก็รีบไปวันสุดท้าย
เมื่อปลายเดือน กันยายน รีบไปเก็บบิสกิตมากินนะ
ใช่ค่ะ
รสชาติที่คุณคุ้นเคยอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ ธุรกิจโรงแรมนะคะ ภายใต้สถานีบริการน้ำมัน พี ที ที Station เนาะอ่ะ
อืม
ทางคณะกรรมการของ โอ อาร์ ก็บอกว่าให้ฝ่ายบริหารเนี่ยไปศึกษาดูว่าจะทำยังไงต่อ ไปตัดสินใจดูว่า
ทำไม่ทำคุ้มไม่คุ้มอืม
ทำไม่ ไม่คุ้ม นะ ก็ต้องดูสภาพการแข่งขันภาวะเศรษฐกิจด้วยอ่าใช่ที่สำคัญ location ก็บอกว่าคาดว่าจะได้ข้อสรุปไตรมาสสี่ปีนี้เช่นเดียวกันนะคะ
แต่ว่า ดู location อ่า อืมอืม แต่ธุรกิจความสวยความงาม ธุรกิจร้านกาแฟอะไรพวกนี้
อืม
คือ Food and Beverage อะไปต่อแน่นอนนะคะ
อ่ะ ใช่ใช่
เดี๋ยวก็ต้องหาอ่าพันธมิตรดีๆเข้ามา
พันธมิตรอ่าใช่ค่ะ
อาจจะมาไว้ในอ่าสถานีบริการเพิ่ม หรือตอนนี้เขามีไอ้นี่แล้วนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีพื้นที่ที่อยู่นอกสถานีบริการ ซึ่งทำเป็น rest area คุณ
ค่ะ
อืม ซึ่งอันเนี้ยอาจจะอ่าเห็นเขาบอกว่าปตทเอ่อ โอ อาร์ เนี่ย
ค่ะ
จะทำหลายที่เหมือนกัน
อ่า
นะตัวเนี้ยที่ไม่มีปั๊มน้ำมันอ่ะ เป็นเฉพาะแบบพื้นที่ที่เป็นมอลล์อย่างเดียวเลย
อ่า
อ่า
ไม่ต้องมีปั๊ม พี ที ที Station แล้ว
ใช่ อ่า
อืม
ก็เดี๋ยวดูเนาะว่ายังไง
ค่ะ อ่ะ แล้วก็กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะที่ต้องจับตามองตอนนี้ก็คือกลุ่มปิโตรเคมี
อืม อันเนี้ยดิฉันสนใจสุดๆเลย
ค่ะ
มันเป็น point ที่สนใจมากถ้ามีโอกาสนะ
อ่า
อยากคุยกับ ซี อี โอ ของ ไอ อาร์ พี ซี ซี อี โอ ของ Thai Oil
ค่ะ
ซี อี โอ ของ จี ซี
อ่า
อยากรู้จริงๆเลยว่า
สถานการณ์เป็นยังไงบ้างแล้วมัน
ใช่ มันเป็นยังไงแล้ว
คือมันปกติมันจะมีแบบเป็นเขาเรียกอะไร
ไซเคิล
เออใช่
ไซเคิล
ก็จะมีขึ้นมีลง
ตอนนี้ ไซเคิลมันยังอยู่อย่างนี้ตลอดเลย
ใช่ไหม
มันอยู่ระดับต่ำอย่างนี้ไปตลอด
<laughs>
มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ค่ะ เนาะ
เนี่ย สองสาม ปีนี้ไม่เห็นทิศทางไม่เห็นเทรนด์ที่จะขึ้นเลย
อ่า คือจริงๆหลังโควิดเนี่ยหลายๆธุรกิจเนี่ยเขาค่อยๆฟื้นตัวดีขึ้นแล้ว
ปึ๊บแล้ว คือ
ใช่
เหมือนปิโตรเคมีพองกหัวขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วอยู่ๆก็ลงลงไป downsize ลงไปต่ำอีกอะไรอย่างเงี้ย
ลงไปอีกใช่ไหม อ่า ค่ะ
อืม
ก็เนี่ยเขาบอกว่ากลุ่มปิโตรเคมีเองเนี่ยยังคงมีความน่าเป็นห่วงนะคะภายใต้สถานการณ์เศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลงแล้วก็เศรษฐกิจจีนที่ยังไม่ฟื้นตัวด้วย
อืม ค่ะ อืม
อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ว่า down cycle
down cycle อืม
หลายปีมากนะคะแล้วก็ยังไม่เห็นว่าจะมีโอกาสที่จะแบบ
อืม ใช่
ได้ขึ้นไปเยอะๆสักเท่าไหร่เนาะอ่า
ก็ก็นี่ไงไอ อาร์ พี ซี ก็ยกเลิกไอ้ที่จะลงไอ้นี่ไง กิจการของบริษัท iPolymer จำกัดอะ
ค่ะ
ที่เขาร่วมกับ เอ่อ กวางเจาไซจูเอ่อ
อืม
Performance Polymer เนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหม ที่จะทำพัฒนาธุรกิจซื้อขายเม็ดพลาสติกและเคมีภัณฑ์ผ่านระบบ อีคอมเมิร์ซ
อือฮึ
ในประเทศไทยอ่ะ
ค่ะ
อ่า อันนี้ก็ยกไปแล้ว
อ่าแล้วก็อีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการผลิตปุ๋ยเนี่ยอาจจะถอยออกมา
อืม อืม
แล้วก็โครงการผลิตแล้วก็จำหน่ายผ้าไม่ถักไม่ทอ
อินโนโพลิเมต
จำได้ไหม
ที่ทำหน้ากากอนามัย
อ่ะ
ตอนนั้นฮิตมากมันคุ้มมากไงคุณ
ในช่วงโควิดเนาะ
เออแล้วก็
เออ ดังมาก
ถุงมืออะไรแบบทางการแพทย์อะไรสักอย่าง
แล้วก็อะไรชุด
ชุด พี พีอี
ชุดเออใช่เสื้อกาวอะไรอย่างเงี้ยอืม
ซึ่งตอนนี้มัน มันคนไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นเออ
ค่ะ
ยกเว้นโควิดหรือโรคอะไรใหม่มาอีกรอบหนึ่งอะรับรอง
เอ้ยไม่ต้องมาก็ได้นะ
ยังไม่มา อย่า อย่าพึ่งเลยคุณ อย่าพึ่งเลย
<laughs> ค่ะ
เออ จี ซี ก็
อ่ะ
มีปัญหานะ
อ่ะ
เพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้เราจะได้ข่าวเนาะ Vens Collect Funds เอส เอ เอส ยู
ค่ะ
กับ Vens Collect ที ดี ไอเอส
อืม
เอ เอส ยู นะคะ
อืมค่ะ
ที่อยู่ที่ฝรั่งเศสเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูของศาลที่เมืองลียงเรียบร้อยแล้วนะคุณ ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมา เพราะมันขาดทุนอะ
ค่ะ
เทคโนโลยีมันตามไม่ทัน พลาสติกนะ พลาสติกอะ
อืม
ยังมีการเปลี่ยนแปลงเร็วเลย เกรดพลาสติกอย่างเงี้ย ก็เลยขาดทุนนะคะ ก็เลยต้องไปพึ่งกระบวนการศาลแพ่งของฝรั่งเศสเนาะ ทำการฟื้นฟู และอีก อีกหนึ่งเลย พี ที ที Asahi Chemical
อ๋อ
อันนี้ก็ไม่น่าเชื่อเลยนะ มีปัญหาเหมือนกันคุณ
ค่ะ
เออ ก็พันธมิตรญี่ปุ่นก็ตั้งด้อยค่า
อืม
ทรัพย์สินไปละนะคะ
อืม
เก้าพัน กว่าล้านบาท โอ้โห
ค่ะ
นะคะ แล้วไอ้สองตัวเนี้ย
สองโครงการ
เวนคอลเล็กกับ อ่า อาซาฮีเนี่ย
อ่า
จี ซี เนี่ยต้องตั้ง ต้องบันทึกการด้อยค่าเนี่ย
อืม
สองหมื่นล้านบาททีเดียวนะคุณโหหนักหนักจี
ค่ะ อ่ะ
ซี ตอนนี้หนัก
ก็เนี่ยเลยบอกว่าปตทเองเนี่ยก็เลยเนี่ยพอมองลงไปลึกๆเนี่ยก็มีหลายโครงการเนาะที่ต้องอาจจะต้องพับแผนการลงทุนลงไป
อืม อืม อืม
เนาะเพราะว่า
อืม
ก็การแข่งขันรุนแรงด้วยนะแล้วก็เศรษฐกิจยังไม่ดีนะคะก็รอดูเนาะ
อืม อยากรู้จังเลย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะจะลดเหลือเท่าไหร่
อ่า
แล้วบางบริษัทจะขายออกไปทั้งหมดไหม
จะให้ใครเข้ามาแทน
เออแล้วแบบพันธมิตรที่ต้องการต้องเป็นพันธมิตรทางด้านไหนเพราะปิโตรเคมีอย่าลืมนะตอนนี้มีหลายเกรดมากนะคุณ
อ่า ใช่ค่ะ
คุณจะเป็นเกรด commodity
อืม
คุณจะเป็นเกรดซึ่งกลุ่มปตทไม่เป็นเกรด commodity อยู่ละ
อืม
ก็ถุงถังกระมังหวีไปทั่วๆไป
มัน <laughs> เยอะแล้วนะโดยเฉพาะของจีนนี่คือแบบว่าอ่ะไม่ได้
อ่ามันเยอะละ สู้จีนไม่ได้สู้จีนไม่ได้แน่นอนเขาต้นทุนต่ำกว่าเราเห็นได้ชัดเจนนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เนี่ยซื้อของกันผ่านออนไลน์น่ะสินค้าจากจีนทั้งนั้นนะคะอ่าแต่ถ้าเป็น
อืม ใช่
specialty จะเป็น specialty ที่ทางด้านไหน
แบบไหน
เพราะว่าอย่างจี
อืม
ซี มีบริษัทลูกใช่ไหมที่ไปทำนครสวรรค์ Bio Complex ใช่ไหมคะอ่าที่จะทำพลาสติก
ค่ะ
พี แอล เอ โรงงานแห่งที่สองนอกสหรัฐอเมริกาที่ร่วมกับ Nature Work
อืม
นะ
ค่ะ
เนี่ยเฟสที่สองกำลังมาแล้วกำลังก่อสร้างแล้วตัวเนี้ยทำพวกพลาสติกย่อยสลายได้ก็ต้องดูนะว่าพันธมิตรที่จะเข้ามาใน
อืม
จี ซี ต้องเป็นประมาณไหนอีกเป็นเทคโนโลยีอย่างไหนถูกป่ะ
ถูกค่ะ
เออมันซับซ้อนคุณ
ก็รอดูเนาะจับตามอง
อืมไปอีกกลุ่มนึงเนี่ย
ก็ปีหน้าจะมีความชัดเจนแหละ
อ่าไปอีกกลุ่มนึงเหอะอีกกลุ่มนี้โอ้โหแบบไม่อยากพูดขยับขยายใหญ่โตแล้วเกิน
กลุ่มบ้านปูเนาะ
ไปไวมากเลยช่วงนี้อืม
<laughs> ใช่ค่ะ โดยคุณสมิทธิพรนะคะเศรษฐปราโมทนะคะ
อืม ค่ะ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบ้านปูเน็กซ์จำกัดนะคะซึ่งบอกว่าบ้านปูเน็กซ์เนี่ยได้เข้าลงทุนในบริษัทแอมจำกัดนะคะหรือว่าแอม
ค่ะ แอม แอม แอม
แอมเจแปนเนาะ
อืม
ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นผู้พัฒนาโครงการพลังงานหมุนเวียนนะคะโดยมีกองทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อความยั่งยืนและการลดคาร์บอนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะสนับสนุนโดยบริษัทอาราเวสและ
อืม
เอส เอ็ม บี ซี Group นะคะมูลค่าการลงทุนร่วมเนี่ยอยู่ที่
อืม อืม
หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐอ่านะคะ
อืม อืม
ซึ่ง แอมเจแปน เนี่ยได้พัฒนาโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่มากกว่า สามร้อย เมกะวัตต์
อู้
อ่าแล้วก็ยังเป็นหนึ่งบริษัทแรกๆของญี่ปุ่นที่ถือว่าประสบความสำเร็จในตลาดสัญญาซื้อขายไฟฟ้าภาคธุรกิจนะคะ
อืม อืม เนี่ยของเขาเรียก corporate พี พี เออืม
ค่ะ แล้วก็ยังมีตลาดอื่นๆด้วยที่ไม่ได้อยู่ภายใต้มาตรการกำหนดราคาซื้อขายไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนแบบคงที่หรือว่า เอฟ ไอที
อืม ค่ะอืม
ซึ่งแน่นอนว่าการร่วมลงทุนครั้งนี้นะคะก็เป็นการ
อือฮึ
พัฒนาโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็พลังงานลมเนี่ยแปดร้อยเมกะวัตต์
ค่ะ อืม
ซึ่งสู่เป้าหมายกำลังการผลิตของแอมเจแปนเป็นสองกิกะวัตต์ภายในทศวรรษนี้
ภายในสิบปีเนี้ยสิบปีเนี้ยอ่า
ใช่สองกิกะวัตต์เลยนะนะแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่บ้านปูเน็กซ์เนี่ย
อืม อืม เป้าหมาย
ให้ความสำคัญอยู่แล้วอ่ะแล้วก็มุ่งหน้าไปเพราะว่าเขาเน้นเรื่องของพลังงานหมุนเวียน
อ่า ใช่ใช่
พลังงานสะอาดนะแล้วก็ยังเป็นหนึ่งในผู้นำตลาดพลังงานหมุนเวียนระดับโลกด้วยที่ตั้งเป้าหมายว่า
ใช่ อืม
จะมีกำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนในสัดส่วน สามสิบ หกถึงสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ
อ่ะ ไปกันที่ข่าวดีๆกันมั่งดีกว่านะคะ
ค่ะ
Predictor Startup กลุ่มปตท.เขาไปคว้ารางวัลนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี
อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
ค่ะ
ซึ่งบริษัท Predictor อ่า
อ่า
จำกัดเนี่ย ตัวย่อก็ P ขีด Dictor นะคะ
คล้ายๆด็อกเตอร์
P อันนี้
แต่เป็นอ่า
P P
ค่ะ
อ่า รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติ ด้านองค์กรนวัตกรรมประเภทวิสาหกิจขนาดย่อม และวิสาหกิจรายย่อยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
ค่ะ
จากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือว่า เอ็น ไอ เอ นะคะ เพื่อเชิดชูเกียรติองค์กรที่มีการบริหารจัดการ การขับเคลื่อนนวัตกรรมในองค์กรที่โดดเด่น แล้วก็ Predictor เนี่ย เป็นบริษัทย่อยของปตท.ที่ดำเนินธุรกิจในเรื่องของปัญญาประดิษฐ์นะคุณ
อือฮึค่ะ
แล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคาดการณ์สำหรับระบบซ่อมบำรุง แล้วก็การเฝ้าติดตามสภาพเครื่องจักรของโรงงานอุตสาหกรรมที่มีความซับซ้อน ทำให้สามารถวางแผนการผลิตการบำรุงรักษาที่เหมาะสม แล้วก็ลดต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพเลย แล้วก็อีกหนึ่งบริษัทนะคะรับรางวัลเหมือนกันคุณ
อืมค่ะ
อ่าบีกิมพาวเวอร์
บริษัท อ่า
เขาคว้าไปสองรางวัลจากเวที ไอ เอ เอ Awards สองพันยี่สิบสี่ นะคะ
ค่ะ
บริษัท บี Green Power จำกัดมหาชนเขาก็รับรางวัล Outstanding ซี เอฟ โอ และ Outstanding ไอ อาร์ ในหมวดอุตสาหกรรมพลังงานและสาธารณูปโภคนะคะ จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะอืม
ค่ะ
ในงานมอบรางวัล ไอ เอ เอ Awards for Listed Companies สองพันยี่สิบสี่
อือฮึ
นะคะ
ค่ะ
โดยได้รับการโหวตจากนักวิเคราะห์และผู้จัดการกองทุนในฐานะเป็นผู้ให้ข้อมูลกับนักวิเคราะห์หลักทรัพย์และกองทุนในเชิงลึกตรงประเด็นแล้วก็ชัดเจนด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
เป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการบริหารงานดีเด่น มีจรรยาบรรณและก็ธรรมาภิบาล ซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนหรือว่า ไอ เอ เอ ไปนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสองรางวัลเนี่ยเขาก็จะมีนะ
อืม
ให้กับคุณ อ่า สิริวงศ์บวรบุรุไทย
อือฮึ
เป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการเงินและบัญชี อันนี้รับรางวัล Outstanding ซี เอฟ โอ นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งท่านก็คือคุณณัฐชนนท์ อ่า ชวินสิทธิสิทธางกูล โอ้ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ
<laughs>
ถ้าอ่าน ถ้าอ่านชื่อนามสกุลผิด
ชื่อนามสกุลอ่านไม่ถูกต้องอะไรอย่างนี้นะใช่
อ่านยากมากเลย นะคะ อืม เป็นผู้จัดการแผนกนักลงทุนสัมพันธ์นะคะ อันนี้รับรางวัล Outstanding ไอ อาร์ นะคะอืม
ค่ะ ดิฉันก็มีอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจแล้วก็เป็นการ
ใช่
สนับสนุนในเรื่องของกีฬา
อืม อ่า
นะคะ ทางกลุ่มบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนนะคะ ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ สนับสนุนงบประมาณ หกสิบ ล้านบาท
อืม
ให้กับสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทย สี่ สมาคมด้วยกันอ่า
อู้ให้สี่เลย
ใช่ค่ะ ซึ่งทางกลุ่มไทยออยล์นะคะ ก็ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงนะ มีสี่
อือฮึ
สมาคมต่อเนื่องนะคะ ก็รวมเป็นสี่
อืม
ปีแล้วนะคะ รวมเงินเนี่ยก็ หกสิบ ล้านบาทเนาะ
อือฮึ
เพื่อเป็นการผลักดันแล้วก็พัฒนานักกีฬาไทยนะคะ
อืม
ให้เข้าไปแข่งขัน
ในระดับโลกอืม
เวทีโลกได้ด้วยอ่าใช่ ภายใต้แนวคิดพลังที่ขับเคลื่อนทุกความฝันนะคะ
<laughs> อยากให้ความฝันของนักกีฬาเป็นจริงนะคะ
ใช่
อ่า
อ่า
สมาคมกีฬาเอ่อสี่สมาคมกีฬาเนี่ยเห็นบอกว่าทางไทยออยล์เนี่ยเขาสนับสนุนมาต่อเนื่องเลยสี่ปีละ
ค่ะ
นะเป็นตั้งแต่ปีนี้นะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปจนถึงสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบนะเป็นเงินก็ปีละสิบห้าล้านบาทนะคะ
อืม ค่ะ อ่า ก็ยังมีสมาคมกีฬาวอลเลย์แห่งประเทศไทยเนาะวอลเลย์บอลอ่าใช่
อืม อืมวอลเลย์บอลอืม อืม
กีฬา
เทเบิลเทนนิส
ทางน้ำแห่งประเทศไทย
อ่ะเดี๋ยวนะกีฬาทางน้ำนี่คือไม่ได้ไม่ได้ระบุใช่ไหมว่าเป็นกีฬาอะไร
อ่า ใช่
อืมแล้วก็มีอะไรอะ table tennis
ค่ะ
ปิงปองใช่ไหม
ใช่ไหมเทบินอ่า
ใช่ป่ะเทเบิลเทนนิสใช่ปิงปองเออ
ใช่ใช่ <laughs> ค่ะ
แหมเรานึกกันตั้งนานเนาะ
โอ้ยเลย <laughs> ไม่ใช่นักกีฬาเนาะอะไรอย่างงี้อืม
<laughs> แม้สมัยตอนเรียนนะคุณมัธยมอ่ะ
ค่ะ อืม
เราเรียนกันนะ table tennis เนี่ยตีปิงปองสนุกนะคุณ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเราใช้คำว่าปิงปองอะพอเป็น table tennis ก็อ่ะต้องต้องแปลนิดนึง <laughs>
เออ ไม่แต่ตอนเรียนอ่ะตอนเรียนใช้คำว่า table tennis นะคุณอืม
ค่ะค่ะ อ่า
นั่นแหละ
อ่ะแล้วก็ยังมีสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยด้วยนะคะอ่า
อืม อ่าเป็นสีสมาคมนะคะ
ใช่
อ่าต้องบอกเลยนะสมาคมคนพิการเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้เพิ่งสร้างชื่อให้ประเทศไทยแบบดังมากใน
ค่ะ
พาราลิมปิกเกมส์นะคะเราได้มาหลายเหรียญมากเลยนะคะ
อ่า ค่ะ
ซึ่งจริงๆจำได้ว่าทางไทยออยล์เนี่ยก็ส่งตัวแทนไปรับนะที่สนามบินเลยแสดงความยินดีกับนักกีฬานะคะเป็นกำลังใจเป็นขวัญและกำลังใจให้นักกีฬาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งโครงการเนาะ
อ่า อืม
ที่เป็นการสร้างกำลังใจเนาะแล้วก็ให้แบบเหมือนนักกีฬาเขามีกำลังใจในการที่
ค่ะ อืม อืม
มีแรงในการฝึกซ้อมเพื่อไปแข่งเวทีโลกต่อไป
อ่าไปต่อไปต่อนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะนั่นเป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่เรามาฝากกันวันนี้ก่อนจากกันไปนะคะอย่าลืมติดตามทุกช่องทางของ Energy Time Online นะคะ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท energy time online dot com ดับเบิลยู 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 ดอท thainews online dot com Facebook Fanpage Instagram TikTok อ่า I
X
ins อ่า
Instagram
Podcast แล้วก็
อ๋อ
X โอ้พอพูด X ออกมาปุ๊บนี่จะดุดทุกทีเลยนะคุณนะ
ใช่จริงๆยังไปติดชื่อเดิมใช่ถูกต้องค่ะ
เราติด Twitter อืมนะคะ อ่ะทุกช่องทางนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกห นช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า